ชี้ช่องทางการหารายได้ผ่าน TikTok โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยนะครับเขาทำกันยังไงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชบีจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคุณพ่อแม่ๆนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับแชร์ให้ลูกคุณดูได้เลยนะครับเพราะลูกคุณกำลังเล่น TikTok อยู่แน่ๆครับเผื่อว่าการเล่น TikTok ของเขาอาจจะสร้างรายได้ให้กับเขาได้ด้วยนะครับในขณะที่คุณลูกๆถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยนะครับว่าตอนนี้ TikTok มันสามารถหาเงินได้แล้วคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจคุณนะครับแล้วเผลอๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะมาหารายได้เสริมจาก TikTok ด้วยเช่นกันนะครับการหารายได้บน TikTok ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสอยู่มากๆเลยนะครับและเรียกว่าเป็นขาขึ้นสุดๆของ TikTok เลยนะครับเพราะ TikTok เรียกว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแรกๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้มีการทำ Affiliate หรือภาษาที่เราเรียกบ้านๆว่านายหน้า TikTok แล้วไอ้นายหน้า TikTok มันคืออะไรล่ะนายหน้า TikTok มันก็คือการที่เรานั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเองไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้าครับแต่เราสามารถเอาสินค้าของคนอื่นจากร้านอื่นที่มีอยู่เป็นร้อยๆล้านๆชิ้นนั้นเนี่ยบน TikTok เอามาติดตะกร้าขายในร้านของเราในคลิปของเราหรือในไลฟ์สดของเรานั่นเองและถ้าเกิดเราสามารถขายได้หรือมีคนมากดสั่งซื้อสินค้าจากตะกร้าของเราเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่นหรือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าได้ค่านายหน้า TikTok นั่นเองเพื่อให้คุณเข้าใจภาพมากขึ้นนะครับเปรียบเสมือนคุณเป็นนายหน้าขายที่ดินครับนายหน้าขายที่ดินไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่ดินเองใช่ไหมครับแต่ถ้านายหน้าขายที่ดินสามารถหาคนมาซื้อที่ดินนั้นได้เนี่ยนายหน้าขายที่ดินจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายที่ดินนายหน้า TikTok ก็ยังไงอย่างนั้นเลยครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้าเองแต่ถ้ามีคนมาซื้อสินค้านั้นๆผ่านช่อง TikTok ของเราเราก็จะได้ค่านายหน้านั่นเองครับและด้วยเหตุที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องลงทุนนี่แหละครับมันจึงเป็นกระแสทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยที่ไม่มีทุนซึ่งโค้ชบีก็รู้ว่าคุณคือหนึ่งคนในนั้นใช่ไหมครับที่ไม่มีเงินลงทุนสามารถหาสินค้าของคนอื่นมาวางขายที่หน้าร้านตัวเองหน้าคลิปตัวเองหน้าไลฟ์สดตัวเองโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าหรือไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอยู่ในมือเลยก็สามารถหารายได้ได้นี่แหละครับจึงให้ TikTok เนี่ยนะเป็นกระแสโตเอาโตเอาที่หลายๆคนนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นนายหน้า TikTok กันเป็นแถวเลยและในยุคปัจจุบันต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่านายหน้า TikTok เนี่ยมีรายได้หลักแสนบวกๆต่อเดือนเนี่ยเต็ม TikTok ไปหมดแล้วนะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองเข้าไปใน TikTok นะครับแล้ว search ว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop จะมีคลิปคนที่เขาสามารถทำเงินแสนเงินล้านได้จาก TikTok ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับแต่แน่นอนนะครับการเป็นนายหน้า TikTok ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปถ้าจะเปรียบเทียบกับงานอื่นอาชีพอื่นที่กว่าคุณจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนคุณต้องไต่เต้าทำงานกี่ปีครับแต่เชื่อไหมครับมีนายหน้า TikTok หลายคนครับที่สามารถแตะหลักแสนต่อเดือนได้ภายในระยะเวลาอันสั้นๆบางคน3เดือนบางคน6เดือนก็สามารถมีรายได้หลักหลายๆแสนต่อเดือนจากการเป็นนายหน้า TikTok แล้วข้อดีของนายหน้า TikTok อีกประการนั่นก็คือนายหน้า TikTok ไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากครับเพราะนายหน้า TikTok ไม่ได้ตอบแชทเองไม่ได้แพ็คของเองไม่ได้ส่งของเองไม่ได้พูดคุยกับลูกค้าโดยตรงครับแค่ทำคลิปเป็นติดตะกร้าเป็นไลฟ์สดเป็น และถ้ามีลูกค้ากดสั่งซื้อของกับคุณออเดอร์ที่เข้ามาจะกระเด้งไปยังเจ้าของสินค้าครับและหน้าที่ในการแพ็คของส่งของตอบแชทลูกค้าเคลียร์ของลูกค้าหรือแม้กระทั่งเคลมของลูกค้านั้นเนี่ยตกเป็นหน้าที่ของเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของร้านทั้งหมดครับในหน้า TikTok แค่ทำคลิปติดตะกร้าให้เป็นแล้วนั่งสวยๆรอรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยครับนี่เองนะครับจึงทำให้ในหน้า TikTok นั้นเนี่ยเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือทำงานประจำอยู่แล้วอยากจะหารายได้เสริมจากการทำในหน้า TikTok ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้กระแสในหน้า TikTok นั้นเนี่ยเป็นที่จับตามองอย่างมากนะครับและหลายๆคนก็สามารถเกาะกระแสรถไฟขบวนที่ชื่อว่า TikTok ไปได้แล้วนะครับทีนี้ก็มาถึงตัวคุณกันบ้างครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับโค้ชบีแนะนำเลยว่าคุณควรจะมาเป็นในหน้า TikTok อย่างแรกเลยนะครับคือไม่มีเงินลงทุนนะครับถ้าคุณไม่มีเงินลงทุนในหน้า TikTok เหมาะกับคุณครับเพราะการเป็นในหน้า TikTok คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าคุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของใดๆครับอันที่2นะครับถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่นะครับยังไม่ค่อยถนัดเรื่องโซเชียลให้เริ่มต้นจากในหน้า TikTok ก่อนครับเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนครับถ้าเกิดมีผิดมีพลาดอะไรไปคุณจะไม่เสียอะไรครับเพราะคุณไม่ได้ลงทุนกับสินค้าเลยครับและข้อที่3นะครับเราสามารถเป็นในหน้า TikTok ได้โดยไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องมีหลายคนมากเลยนะครับที่ทำ TikTok โดยที่ไม่ต้องปรากฏหน้าออกมาที่หน้ากล้องเลยก็สามารถทำให้ปังได้เช่นกันครับคุณสมบัติประการต่อมานะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากหารายได้เสริมนะครับแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไงเริ่มที่ในหน้า TikTok เหมาะที่สุดเลยครับและถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีเวลานะครับมีงานประจำทำอยู่ในหน้า TikTok ตอบโจทย์แบบนั้นกับคุณครับถ้าคุณสนใจอยากจะทำในหน้า TikTok แบบจริงๆจังๆแล้วแบบมีความรู้แบบมืออาชีพนะครับโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับมี2แบบครับคือแบบออนไลน์แล้วก็แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับแบบออนไลน์นั้นเนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีนะครับคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยทันทีโดยที่คุณไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุนะครับคุณสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับสามารถปรึกษาได้เลยนะครับถ้าเป็นคำถามง่ายๆแอดมินจะเป็นคนตอบคุณครับแต่ถ้าเป็นคำถามยากๆโค้ชบีนี่นะครับจะเป็นคนตอบคุณเองและคุณสามารถปรึกษาได้กับโค้ชบีไปตลอดชีวิตเลยนะครับถึงแม้ว่าคุณจะเรียนจบกับโค้ชบีไปแล้วก็ตามเนื้อหาในคอร์สออนไลน์นะครับสอนเริ่มต้นตั้งแต่คุณสมัครแอป TikTok เลยนะครับสมัคร seller การติดตะกร้าสีเหลืองลงในคลิปการติดตะกร้าสีเหลืองลงในไลฟ์สดนะครับสอนคุณทำคลิปสอนคุณเปิดหัวคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดูสอนคุณทำคลิปยังไงให้คนซื้อของกับคุณสอนคุณคิดคอนเทนต์สอนวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องคิดคอนเทนต์ไม่ออกคิดคอนเทนต์แล้วเจอปัญหาเจอทางตันนะครับในคอร์สนี้มีสอนแบบนั้นนะครับรวมถึงวิธีการตัดต่อคลิปด้วยนะครับการตัดต่อคลิปจากแอปต่างๆก็มีสอนอยู่ในคอร์สนี้และที่สำคัญมีสอนยิง ad บน TikTok ด้วยนะครับสำหรับสายยิง ad ที่ชอบการยิง ad ก็มีสอนอยู่ในคอร์สนี้คอร์สนี้นะครับเนื้อหาครอบคลุมทั้งแบบสอนการเป็นนายหน้า TikTok และครอบคลุมทั้งแบบการเป็นเจ้าของสินค้าเองเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เองการสร้างตัวตนทั้งหมดมีสอนอยู่ในคอร์สนี้เรียกว่าเป็นคอร์ส TikTok แบบ 360 องศาเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยคอร์ส TikTok อีกแบบหนึ่งนะครับของโค้ชบีคือแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านครับซึ่งโค้ชบีนะครับจะจัดขึ้นทุกๆ2เดือน1ครั้งนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่ารอบต่อไปจัดขึ้นเมื่อไหร่ให้ทักแชทเข้ามาสอบถามกับแอดมินได้นะครับคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำของโค้ชบีจะจัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย 24 สอนกันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นกันเลยทีเดียวและถ้าเกิดใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยแถมให้คุณไปฟรีๆด้วยเลยนะครับนอกจากนี้นะครับคนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบียังจะตั้งกล้องนะครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีในวันนั้นเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้คุณนั้นเนี่ยสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเรียนตามไม่ทันเพราะคุณสามารถกลับไปทบทวนได้ตลอดเวลาครับและถ้าใครเรียนคอร์สสอนสดนะครับโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญนะครับในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทุกๆอย่างสรุปอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับและหนังสือเล่มนี้นะครับต่อให้คุณมีตังค์คุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีขายที่ไหนนะครับมีแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับใครที่เรียนคอร์สสอนสดโค้ชบียังจะให้คำปรึกษาพิเศษนะครับแบบตัวต่อตัว case by case ในวันเรียนด้วยนะครับคุณเอาปัญหาของคุณที่คุณเจอนะครับมาปรึกษากับโค้ชบีได้เลยเอาช่องมาให้โค้ชบีตรวจได้เลยนะครับหลังเลิกเรียนไม่จำกัดระยะเวลาในการปรึกษาด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับอยากเรียน TikTok แบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์